หน้าฝนนี่ ผลผลิตมันออกดีครับ
อ๋อ
มันออกดีผลผลิตออกดีหน้าหนาวนี่มันจะไม่ค่อยออกไง
ครับ
ปกติเคยเก็บได้20ถุงว่า20โลอย่างนี้ จะลดลงมาเหลือครึ่งต่อครึ่ง
สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักมะเขือ ซึ่งเป็นมะเขือเปราะพันธุ์ราชบุรีนะครับ หลายๆท่านก็คงเคยบริโภคมะเขือ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกอย่างไรดูแลอย่างไรครับ ถึงได้มะเขือเปราะที่งามและดก ได้ผลผลิตสูงเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรา ไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับ สวัสดีครับลุงศิษย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อสิทธิ์ ยาแกครับอยู่บ้านหนองลุมปุก
อืม
หมู่ 3อำเภอเสิงสางนี่แหละครับ
อ่าครับ
ทำเกษตรมาก็ ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ
อ๋อ อันนี้เราปลูกอะไรครับดิ
อันนี้เป็นมะเขือเปราะราชบุรีครับ
อืม มะเขือเปราะมีหลายสายพันธุ์เนาะ
ครับละเส
แต่
สายหลายพันครับ
นี่เป็นมะเขือเปราะราชบุรี
ครับ
แล้วมะเขือเปราะราชบุรีกับสายพันธุ์อื่นนี่มันต่างกันไหมครับ
มันก็ต่างกันแหละครับ แต่ลูกมันจะไม่เหมือนกัน
อย่างอันนี้ของ อันนี้ของราชบุรีลักษณะของเขาจะเป็นยังไงครับ
ครับ ของนี่แหละครับราชบุรี
นี่เนาะ
ครับ แต่ว่าหยาดทิพย์มันจะยาวอีกหน่อยหนึ่ง ครับ
อืม
มันจะใหญ่ยาว
ครับ
อันนี้มันจะกลมออกกลมครับทำมันใหญ่
อ๋อเนี่ย
นั่นแหละครับมันจะออกกลมแบบนั้นแหละครับ
ครับ
แต่พันธุ์นี่ดกกว่า
พันธุ์ราชบุรีจะดกกว่าใช่ไหมครับ
ครับ พันธุ์ราชบุรีดกกว่า
ลูกใหญ่กว่ากันไหม
ก็ หยาดทิพย์ใหญ่กว่าครับ
หยาดทิพย์จะลูกใหญ่กว่าราชบุรี
ครับ ครับ
อ๋อ เริ่มแรกเลยเรา เตรียมแปลงยังไงครับนี่
ครับเตรียมแปลงก็ รถมาไถครับ ถ้าที่เองชื่นแฉะหน่อยก็ยกคูยกร่อง ปลูกบนคูบนร่องไปเลยครับ
วางใช้ระบบน้ำยังไงครับ
น้ำหยดก็ได้หัวสปริงเกอร์เองก็ได้ครับไม่เป็นไร
ใช้ได้ทั้งสองอย่าง
ครับ ใช้ได้สองอย่างแต่ว่าที่จริงก็ใช้สปริงเกอร์นี่มันจะดีไปอย่างหนึ่ง มันก็เสียอย่างหนึ่ง มันจะได้ล่างใบ แล้วมันก็เสียด้วย วัชพืชขึ้นเร็วครับ
ก็คือ มันงามก็จริงแต่วัชพืชจะขึ้นใช่ไหม
ครับ
แต่น้ำหยดมันก็ ยังไงครับ
มันก็วัชพืชไม่ค่อยมี แต่ว่ามันก็ยาก ขึ้นกว่า หัวสปริงเกอร์เองครับ
ครับครับ
มันงาม
ก็ใช้ได้สองแบบเนาะ
ผิดกันครับใช้ได้สองแบบแล้วแต่ถนัด
ทีนี้ของเราเนี่ย ใช้การเพาะเมล็ดหรือว่าเราซื้อเป็นเบี้ยมาครับลุง
ผมไปซื้อเป็นเบี้ยมาครับที่ตลาด เขาเพาะขาย
ครับ ตกถาดเท่าไหร่ครับตอนที่เราซื้อ
ถาดละ 80 บาท90 บาทเนี่ยนะครับ
ที่ลุงปลูกเนี่ยพื้นที่ถึงไร่ไหมครับเนี่ย
ไม่ถึงแล้วครับประมาณสัก2 งานนี่แหละครับ
2 งาน แล้วทีนี้เราปลูกห่างไหมครับ ความกว้างของต้นเนี่ยห่างไหม
ก็ประมาณสัก ถ้าว่าตามต้นตามแถวนะครับ50 ถึง 80ก็ได้ครับ
50
ครับ
ถึง 80 เซนติเมตรได้
ครับ
ครับ ความกว้างของแถวเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก2 เมตรได้ยิ่งดีครับ เนื้อที่หลายๆอ่ะเพราะมันห่างนี่มันจะแตกพุ่มออกเจอกันเลย แล้วกิ่งมันจะหลายลูกมันก็เยอะใช่ไหม
ครับ
ครับถ้ามันถี่ปั๊บมันแออัดกัน นี่พื้นที่ผมมันน้อยเลยผมปลูกถี่ไปหน่อย
ครับ เริ่มจากปลูกเนาะทีนี้เรา มันมีวิธีดูแลยังไงครับลุงเราให้น้ำยังไงครับ
ก็ให้น้ำธรรมดาเองนะครับ ถ้ามันติดแล้ว2 วันที3 วันทีก็ได้ครับเปิดน้ำถ้ามันติดแล้วเยอะหลายก็ไม่ดีมันแฉะกลายเป็นลูกเป็นเชื้อราไป
ครับ ครับ
มันดูแลยากก็เป็นแมลงนี่แหละครับ
ครับ
ถ้าเอาแมลงอยู่เนี่ยมะเขือเนี่ย ได้ดีกว่า ทุกอย่างครับที่ปลูกมา ครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่
อันนี้คือโรคอะไรครับ
อันนี้มันจะเป็นโรค แบบว่าแมลงนี่แหละครับ นี่
อ๋อดู
หน่วยมันจะไม่งามนะครับโตขึ้นนี่
อ๋อเหมือนมันจะไม่โตเลยเนาะ
ครับ
เวลาแมลงเจาะ
โตอยู่ครับ แต่ว่ามันจะเป็น ไม่สวยไงมันจะเป็นดำๆนะครับ
ครับครับ
ก็คัดทิ้งไปท้องตลาดเขาไม่ต้องการ
ครับ ทีนี้ครับ จากเริ่มปลูกเลยเนี่ยครับ มันใช้เวลากี่วันครับมันถึงจะ ออกดอกแบบนี้ครับ
ติดดอกใช่ไหมครับ
ครับมันถึงติดดอกครับ
ประมาณ60 วัน
60 วันก็2 เดือน
ครับ2 เดือนก็เริ่มแล้วครับ
เริ่ม
เริ่มละ ถึง3 เดือนก็เอาละทีนี้ นี่ผมปลูกประมาณ70 วันแล้วครับนี่
อ๋อที
70
่เราเห็นเนี่ยก็คือประมาณ70 วันใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยครับ ออกดอกแบบนี้น่ะมันกี่วันครับลุงมันถึงจะ ติดลูกแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้
ถ้ามันไม่เป็นลูกเป็นอะไรนะครับ นี่ก็ประมาณสัก4 วัน
4 วัน
ครับ
4 วันหมายถึงติดลูกใช่ไหมครับ
ครับติดลูกเห็นลูกประมาณนี้แหละครับ
อืม ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็3 วันนะครับเนี่ยได้เก็บ
3 วันได้เก็บเลยเหรอครับอืม
ครับ แต่ว่าอากาศเย็นๆเนี่ยก็ไม่ถึงมัน อาจกลัวงั้นอยู่อากาศมันเย็นครับ
อ๋อถ้าอากาศร้อน
จะโตเร็ว
มันจะโตเร็วกว่า
ครับ
อากาศเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอ๋ออันนี้พอเก็บยังนี่
เนี่ย อันนี้ก็ อีกพรุ่งนี้ก็เก็บได้ครับ
อืม
อีก คืนเดียวนี่เก็บพอดีเลยเขาต้องการ ขนาดนี้แหละครับ
ผลผลิตประมาณ2 งานนี่เราจะได้ เยอะไหมครับลุงประมาณ
มันแล้วแต่ มะเขือเองนะครับต้น ถ้ามะเขือเองดีสมบูรณ์แบบ
อืม
ก็ เก็บทีนี้ก็ ประมาณสองงานนี่นะครับ
ครับ
300 ถึง 400 โลครับ
ต่อครั้งใช่ไหมครับ
ครับต่อครั้ง
อืม แล้วทีเนี้ย เราเก็บต่อเนื่องไปได้อีก กี่เดือนครับ
เว้น3 วันเก็บหรือ2 วันเก็บนี่ ตั้งแต่เริ่มเก็บนี่ ไปเลยครับ
อืม
6-7 เดือนก็ว่ากันไปเลย
อ๋อเนี่ย
ดูแต่ต้นมันครับ
อ๋อคือดอก พวกดอกนี่มันก็จะออกเชยกันไปเรื่อยๆไหม
ครับต่อยอดอย่างนี้นะครับต่อยอดก็ออกดอกไงนี่เห็นไหมครับนี่
อืม อืม ครับครับ
ต่อยอดก็ออกดอกออกดอกเลยนี่ มันไม่เสียเวลาคือทำ พักใบ นี่เก็บหมดก็ต้องมา
มาหรือแปลงใหม่
หรือแปลงใหม่ทำแปลงใหม่อยู่นะครับ
ถ้าดูแลดีๆเป็นปีใช่ไหม
ครับเป็น
ต้นมันอยู่ได้เป็นปี
ปีกว่านะครับ
อ๋อครับครับ
ถึง2 ปีก็มีผมเคยทำ
อืมครับผม
บางคนก็เห็นขึ้นมานี่นะครับนะเขาทำเนี่ยเขาปลูกถี่เขาต้องเลาะออก
ครับ อ๋อต้อง
ครับ
ตัดกิ่งข้างๆออกไหม
ครับตัด ออกเลยแล้วครับนี่
อืม ครับ
ตัดออกไม่งั้นไม่เป็นหน่วย
อืมเพราะว่ามันใบมันเยอะใช่ไหมหรือไง
ครับใบเยอะแล้วคนก็เดินไม่ได้ <laughs> พอออกจาก4 เดือนไปนี่ก็ต่อยอดออกมาเรื่อยมาเรื่อยมุงกันครับติดกันเนี่ย นี่แหละถึงแนะนำบอกให้ปลูกห่างไว้
ครับ
ถ้ามีพื้นที่ให้หลาย
ครับ ราคาช่วงนี้เป็นไงครับบ้างครับลุง
ครับราคาช่วงนี้ก็ยังว่าแหละครับท่องตลาด ผมเก็บไปชุด ก่อนๆก็เจอโล15 บาท
เราไปขายเราบรรจุถุงละกี่กิโล
แล้วบรรจุก็ถุงละ10 โลครับ
ถุงละ10 โล
ครับ
โลละช่วงนี้ราคากิโลละเท่าไหร่นะ
วานนี่12 บาทครับ
12 บาท มี อะไรแนะนำไหมครับถ้าคนอยากปลูกมะเขือพันธุ์นี้
ครับ ก็มันไม่มีอะไรมากครับผมจะแนะนำ ก็ไถพรวนดินถ้าที่เรา เป็นหน้าแรงอย่างนี้ไม่ยกร่องก็ได้ครับ
อืม
ปลูกไปเลย ให้ที่ให้ห่างแบบผมว่ามาแล้วครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ดูแล ฉีดยาใส่ปุ๋ย หน้าแล้งนี่โรคเยอะครับ พวกแมลง
ครับ
หน้าแล้งหน้าหนาวนี่ เยอะ ต้องเอาให้อยู่
อ่า
ถึงว่าไม่อยู่ได้ก็ได้เก็บครับนี่แบบนี้แหละนี่
ครับ
ถ้าลองยังไม่ทำอะไรเลยล่ะเอาแล้วจะเหลือแต่กิ่งเลยครับ
<laughs>